รีบๆเสิร์ฟหน่อยจ้ะ รับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ไม่ละ แต่ว่า ออกไปข้างนอกก่อนพอดีฉันอยากคุยธุระส่วนตัว
ได้ค่ะ ไปจ้ะ รีบๆทานไปด้วย
มื้อนี้เนี่ยผมขออนุญาตเลี้ยงคุณเนี้ยวนะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณ เชิญครับ
ขอบคุณคุณจำเทิดมากครับแต่ว่า ไม่ต้องเกรงใจกันขนาดนี้ก็ได้นะครับ
เราจะได้กินไปคุยไปไงครับ พอดีผมสนใจเรื่องที่คุณบอกกับผมว่า พระลานเป็นดินแดนแห่งอาชญากรรม
คือ ห้องนี้คงปลอดภัยนะครับ ผมเนี่ย จะได้พูดอย่าง สะดวกใจหน่อย
ตั้งแต่ผมเข้ามาในเมืองนี้เนี่ย พอพูดถึงตำรวจกับสารวัตรใหญ่ที่นี่ ก็มีแต่คนชื่นชม ไม่เหมือนกับคุณ ที่พูดไม่เหมือนคนอื่น
จริงๆแล้วนะครับ คำชื่นชมที่คุณได้ยินมาทั้งหมด มันเป็นคำสั่งที่ให้ทุกคนต้องพูด ถ้าใครไม่ทำตามนะครับ ก็จะอยู่เมืองนี้ไม่ได้ชาวพระรานเองเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็คงน่าชื่นอกตม ถ้าใครพูดความจริงเนี่ย คงไม่รอด คุณจำเทิดเคยได้ยินเรื่อง การจราจรในตลาดไหมครับที่วุ่นวาย เพราะว่าพวก การรับ สินบนครับ แล้วก็ เรื่องของ บ่อนการพนัน ที่ผุดออกมาอย่างกระดอกเห็ด ที่สำคัญนะครับ เรื่องผู้หญิงครับ การค้าประเวณี ตั้งแต่ผู้หญิงยังเด็กๆนะครับ ลองนึกดูสิครับดูสภาพ เอาผู้หญิงจากบ้านไหนมาก็ไม่รู้พ่อแม่เขาจะเป็นไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราทานไปแล้วคุยไปดีกว่าไหมครับ
ได้ครับ
นะครับ
เชิญครับ
เชิญครับ
แค่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไม่ต้องมี